หัวฟู หัวฟูมากๆ ง่วง ดึงทิชชู่ ซับหน้า สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Riam Thai นะคะ Easy Thai ภาษาไทยง่ายจังวันนี้นะคะ เราทุกคนจะมาเรียนเกี่ยวกับกิจวัตรประจำวัน กิจวัตรประจำวันก็คือสิ่งที่เราทุกๆคนทำทุกๆวันค่ะ พร้อมแล้วไปฟังและไปดูกันเลยค่ะ ตื่นนอน ลุกออกจากที่นอน เลื่อนนาฬิกาปลุก นอนต่อ ลุก เลื่อนนาฬิกาปลุก สนูด กดสนูด นอนต่อ ลุก ปิดนาฬิกาปลุก ลุกออกจากที่นอน เก็บที่นอน หัวฟู หัวฟูมากๆ ง่วง แปรงฟัน แปรงสีฟัน ยาสีฟัน เปิด บีบยาสีฟัน แปรงฟัน บ้วนปาก ล้างแปรงสีฟัน ล้างหน้า ดึงทิชชู่ ซับหน้า ซับหน้า โอเค รัดผม รัดผม ไปกันเลยค่ะ เสียบปลั๊กกาน้ำร้อน กด ปูเสื่อโยคะ เสื่อโยคะ เล่นโยคะ หรือว่าจะเต้นแอโรบิกก็ได้ ยืด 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 ก้ม กระโดดตบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า กระโดดตบ ห้าครั้ง น้อยไหม อาจจะกระโดดตบ สิบ ครั้ง หรือว่า ยี่สิบ ครั้งก็ได้นะคะ เล่นโยคะ แอโรบิก กระโดดตบ เป็นการออกกำลังกายใช้ปากกา ปากกา สมุดบันทึก เรียม จดบันทึก วันที่ ยี่สิบสาม เดือนพฤศจิกายน สองศูนย์สองสอง จดบันทึกเสร็จแล้ว ปิดสมุดบันทึก มีหนังสือ อ่านหนังสือ เปิดหนังสือ หน้าที่มีที่คั่นหนังสือ อ่านหนังสือ หนังสือเล่มนี้ หนา มากๆ เปิดหน้าใหม่ อ่าน เปิดหน้าใหม่ อ่าน คั่น หนังสือ อ่านจบแล้ว เก็บหนังสือ ไปที่ห้องครัว มีโจ๊ก ฉีกซองโจ๊ก ฉีก เท ลงถ้วย เทลงถ้วย หรือว่าเทใส่ถ้วย เทน้ำร้อน ใส่ถ้วย คนโจ๊ก น้ำเปล่า เทน้ำเปล่าใส่แก้ว เท เทน้ำร้อน นิด นิดเดียวนะคะ นม นมผง ตักนมผงใส่แก้ว หนึ่งช้อน สองช้อน สามช้อน โอเค ปิดฝา คน แล้วก็กินข้าวเช้าค่ะ กินข้าวเช้า กินโจ๊ก ดื่มนม เย้ เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราก็ไปล้างถ้วย ล้างแก้ว คลิปเกี่ยวกับล้างถ้วย ล้างแก้ว ล้างชาม ไปดูใน Wash Dishes นะคะ แล้วเราก็ไปที่ ไปที่ไหน ไปที่ ไปที่ไหนดี ปิดประตูห้องน้ำก่อน ปิดประตูห้องน้ำ เรียมก็อ่าน อ่านว่าวันนี้จะทำอะไร อ่าน to do list คอมพิวเตอร์ เปิดคอมพิวเตอร์ ทำงาน ส่งอีเมล เรียบร้อยแล้ว ปิดคอมพิวเตอร์ เรียมก็จะไปอาบน้ำสระผม เปลี่ยนเสื้อผ้านะคะ แล้วก็แต่งหน้า ไปกันเลย อาบน้ำสระผม เปลี่ยนเสื้อผ้าเรียบร้อยแล้ว ต้องแต่งหน้า อ๋อลืม ลืมเปิดเพลง เปิดเพลง
Don't the water grow the trees? Don't the moon pull the tide?
เต้น
Don't the stars light the sky? Got your walls built up high.
หวีผม
I can tell by looking in your eyes. You don't understand how much you really mean to me.
หวีผม
I need you in my life, you're my necessity. Yeah. Believe me, you're everything that just makes my world complete.
หนีบผม
My love is clear, the only thing that I'll ever see.
หนีบผม เครื่องหนีบผม แต่งหน้า อายแชโดว์
Angel, come and save me.
ปากแบบนี้นะ
When it comes to you, baby, I'm addicted. You're like a drug, no rehab can fix it. I think you're perfect, baby, even with your flaws. You ask what I like about you, ooh, I love
ว้าว
When it comes to you,
แปรงแต่งหน้า brush on
my angel, come and save me.
เปิด ปัด brush on
Baby, you're amazing.
แต่งหน้า
Angel, come and save me.
ต่างหู ใส่ต่างหู โอเค ไปทำงานค่ะ โอเคค่ะทุกคน ตอนนี้เรียมก็มาทำงานที่หน้าคอมพิวเตอร์นะคะ แล้วก็มีไมโครโฟน มีแฟ้ม ทำงานค่ะ ทำงานเสร็จแล้วก็ไปกินข้าวกลางวัน แล้วก็กลับมาทำงาน แล้วก็กินข้าวเย็น กินข้าวเย็นเสร็จแล้วก็อาบน้ำ เปลี่ยนเสื้อผ้า เปลี่ยนเสื้อผ้า ล้างหน้า แปรงฟัน ถอดต่างหู ถอดต่างหู อาบน้ำ เปลี่ยนเสื้อผ้า ล้างหน้า แปรงฟัน เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เรียมก็จะเข้านอนค่ะ ง่วง ง่วงมากก็จะเข้านอนค่ะ ราตรีสวัสดิ์ค่ะ ฝันดีค่ะ บ๊ายบาย ห่มผ้า